บทที่สอง คืนนั้นหลังจากวันแรกของเขาในโรงงานเครื่องสูบน้ำวันแรกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการประกอบเสื้อสูบเรื่อยไปอีกวันแล้ววันเล่าโดยไม่มีที่สิ้นสุดสคิปไปยังร้าน บีเนอรีอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกินอาหาร ตลอดทั้งวันเขาซ่อนนกของเขาไว้ไม่ให้ใครเห็น บางสิ่งบางอย่างบอกเขาว่า อันโรงงานเครื่องสูบน้ำนั้น หาใช่ที่ที่ใครจะพึงปล่อยนกของตนออกมาจากอกเสื้อให้มันทำอะไรอะไรของมันตามใจชอบไม่ ตลอดทั้งวันเจ้านกก่อความไม่สบายกายไม่สบายใจให้แก่เขาหลายครั้งด้วยกันแต่เขาก็ได้จัดแจงแต่งเสื้อผ้าของเขา เพื่อมันโดยเฉพาะและถึงกับตัดเสื้อออกเป็นรอยขาดเล็กๆเพื่อว่ามันจะได้โผล่จะงอยปากของมันออกมาเสาะแสวงหาอากาศบริสุทธิ์ได้ แต่ตอนนี้ ได้เวลาเลิกงาน แล้ว มันเป็นเวลาที่ งานเลิกแล้วสคิปมุ่งหน้าไปสู่ร้านบิโนรี่สคิปมีความสุขที่ได้ทำงานชนิดเอาแรงกายเข้าแลกสคิป คิดถึง คนทำเครื่องสูบน้ำแก่ๆสองคนนั้นสคิปกำลังจะไปหาบริกรหญิง ผู้เป็นมิตรของเขาอย่างเป็นอันดีแต่ว่า ก็ว่าเถอะบริกรหญิงผู้นั้นคือใครกันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับหล่อนในปารีสมันคืออะไรกันแน่เขาจะต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับปารีส ให้มากขึ้นไปอีกโยกิจอห์นสัน เขาเคยอยู่ที่นั่น เขาจะถามโยกิละ เขาจะทำให้โยกิเขาคุยเยอะๆทำให้เขาเผยความในใจให้เขาเล่าในสิ่งที่เขารู้ เขาพอจะรู้กลเม็ด อะไรสักอย่างสองอย่างอยู่เหมือนกันในเรื่องนี้ เมื่อมองดู ตะวันในยามอัสดง เหนือท่าเรือเปโตรสกี ทะเลสาบตอนนี้น้ำเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วและน้ำแข็งก้อนใดๆโผล่ขึ้นมาเหนือบริเวณ ที่แผ่นน้ำแข็ง ที่เป็นพื้นแตกออกสคิปเดินสาวเท้ายาวๆไปตามถนนแห่งเปโตรสกีมุ่งหน้าไปสู่ร้านบินารี เขาน่าจะชวนโยกิจอห์นสันให้มากินอาหารด้วยแต่เขาก็ไม่กล้าเสียหนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ทีหลังดีกว่าเอาไว้ในโอกาสเหมาะๆไม่มีประโยชน์อันใดที่จะลุกเล้าเอากับคนอย่างโยกิไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆก็เถอะ แต่ว่าก็เถอะ แต่ว่าก็ว่าเถอะ ไอ้คาดิแลกน่ะมันอยู่ที่ไหนเอาไว้เขาก็คงได้รู้เองแหละสคิปโอนิวเปิดประตู และเข้าไปในร้านบินารี บริกรสตรี สูงอายุคนนั้นลุกจากเก้าอี้ ที่ซึ่งหล่อนกำลังนั่งอ่าน แมนเชสเตอร์ การ์เดียนฉบับโพ้นทะเลอยู่ และหล่อนวางหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นและแว่นตากรอบเหล็กของหล่อนลงบนเครื่องเก็บเงินสวัสดีค่ะหล่อนพูดง่ายๆดีจังที่ ได้คุณกลับมาอีก บางสิ่งบางอย่างสั่นระรัวอยู่ในความรู้สึกของสคิปโอนิว มันเป็นความรู้สึกที่เขายากจะระบุ ผมทำงานมาตลอดทั้งวัน เขามองดูบริกรสตรีสูงอายุ ก็เพื่อคุณ เขากล่าวเพิ่มเติมแหมดีจังหล่อนพูด แล้วจากนั้นหล่อนก็ยิ้มเอียงอาย และดิฉันก็ทำงานตลอดทั้งวัน เพื่อคุณเหมือนกันค่ะ หยาดน้ำตาเอ่อคอดวงตาของสคิปบางสิ่งบางอย่างสั่นระรัวอยู่ในจิตใจของเขาอีกครั้งเขาเอื้อมมือออกไปเพื่อที่จะจับมือของบริกรสตรีผู้นั้นเข้าไว้ และด้วยอากัปกิริยาอันแช่มช้อยอย่าง เงียบเชียบ หล่อนวางมือของหล่อนลงในมือของเขา คุณเป็นผู้หญิงของผมเขาพูด หยาดน้ำตาเอ่อคอดวงตาของหล่อน ด้วยเหมือนกัน คุณเป็นผู้ชายของดิฉันหล่อนพูด ผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าคุณคือผู้หญิงของผมสคริปต์ออกเสียงคำแต่ละคำอย่างขึงขัง บางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของเขาแตกร้าวอีกครั้งเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถหักห้ามตนเองเพื่อที่จะไม่ร้องไห้ได้ ขอให้นี่เป็นพิธีวิวาห์ของเราบริกร สตรีสูงอายุพูดสคริปต์บีบมือของหล่อน คุณคือผู้หญิงของผมเขาพูดง่ายๆคุณคือผู้ชายของดิฉัน และเป็นมากยิ่งกว่าผู้ชายของดิฉัน หล่อนมองสบตาเขา ตลอดทั่วอเมริกามีคุณคนเดียว เราไปกันเถอะสคริปต์พูด คุณเอานกมาด้วยหรือเปล่าคะบริกรสตรีถาม ปลดผ้ากันเปื้อนออกจากเอวและพับ แมนเชสเตอร์การ์เดียน วีคลี่ ดิฉันจะถือการ์เดียนไปด้วยนะคะถ้าคุณไม่รังเกียจหล่อนพูดม้วนหนังสือพิมพ์เข้ากับผ้ากันเปื้อนมันเป็นหนังสือพิมพ์ใหม่และดิฉัน ยังไม่ได้อ่านมันเลย ทีนี้ทั้งคู่ก็เลยหิว ทีนี้ทั้งคู่ต่างอยากกินอาหารขึ้นมาแหละ ผมชอบการ์เดียนมากสคริปต์พูด ครอบครัวผมเป็นสมาชิกตั้งแต่ผมจำความได้พ่อผมชื่อ ชื่นชม แกสโตนมาก พ่อของดิฉันเรียน อีตัน รุ่นเดียวกับแกสโตน บริกรสตรีสูงอายุพูด ตอนนี้ดิฉันพร้อมแล้วค่ะ หล่อนสวมใส่เสื้อโค้ทและยืนบอกอาการว่าพร้อม ผ้ากันเปื้อนของหล่อน แว่นตากรอบเหล็กของหล่อนในซองสีดำเก่าๆ แบบโมร็อกโกของมัน และแมนเชสเตอร์การ์เดียนในมือของหล่อน คุณไม่มีหมวกหรอกหรือ สคิปถาม ไม่มีค่ะ แล้วผมจะซื้อให้สักใบ สคิปพูดอย่างอ่อนโยน นั่นจะเป็นของขวัญวันวิวาห์จากคุณ บริกรสตรีสูงอายุพูด เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเห็นน้ำตาแวววาวอยู่ในดวงตาของหล่อน ไปกันเถอะ สคิปพูด บริกรสตรีสูงอายุ ออกมาจากหลังเคาน์เตอร์และอิงแอบแนบชิดกัน มือประสานมือ ทั้งสอง เขาหล่อน ก็ดุ่มเดินออกไปสู่ราตรีกาลภายในร้าน บินารี กุ๊กผิวดำดึงประตูเหล็กและมองมาจากข้างในครัว ไปกันแล้ว ตาแกหัวเราะอย่างชอบใจ ออกไปสู่ยามค่ำคืน เออ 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 แล้วตาแกก็เปิดประตูเล็กอย่างแผ่วเบา ตาแกรู้สึกประทับใจเล็กน้อย